พาหมามาเที่ยว pool villa กัน
ทันทีที่รถจอดหมาก็พร้อมลงทันที
บอยจื้อเหมง
ที่ปัดน้ำฝนก็มา
จะได้ไม่รอแล้ว สู้อิสรภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
วันนี้เราใช้ Samsung A54
ถ่ายแบบ 4K เลยนะ
ไม่ใช่ Y2K อ่ะ
กล้องเนี้ยจับโฟกัสได้ดีมากๆ
วัตถุของเราเนี่ยเคลื่อนไหวตลอดเวลา
เนี่ยโฟกัสยังไม่หลุดเลย
กล้องคมชัดแล้วสีสวยมากๆ
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือกล้องมือถือราคาหมื่นต้นๆชัดยันหนวดนะอันนี้ก็คือรูปที่เราถ่ายมา
เห็นหนวดเจไดไหม
แล้วมือถือรุ่นนี้มันทนน้ำด้วยนะ
เราเอาไปเซลฟี่กับ Golden Fish ได้ด้วย
ใจดีมีอะไร
เจไดเซลฟี่กันหน่อยเร็ว
เจไดมีอะไร
เย้
เห็นเขาว่ากล้องนี้ทนน้ำได้ลึกมาก
เราก็เลยต้องลองซะหน่อย เราอะกะพาฮารุนั่งบนเบาะชิว
พังพินาศเลย
ไม่เอาใหม่
โอ้ยทำไมปันทำอย่างเงี้ย
ๆฮารุขอโทษ
พวกเราก็ว่ายน้ำกันถึง2 ทุ่มเลยนะกล้องก็ยังถ่ายในที่มืดได้ดีมากๆ
โอเคไปอาบน้ำนอนได้แล้ว
จิ้มนอนในสระได้ไหมอ่ะ
วาบมา6 โมงเช้าเราปล่อยมาฉี่
ก็เป็นงี้เลย
ไปว่ายมา น้ำเขาหมด
ต้องเดินไปอาบน้ำที่บ้านอีกหลังนึง
ว่ายน้ำแป๊บนึง
แต่ขากลับเนี่ยใจดีเท้าเป็นรู
โดนอะไรก็ไม่รู้
ใจดีทนหน่อยนะ เดี๋ยวพาไปหาหมอ
โอเค
ไปให้สุดหยุดที่หมอจ้า